สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีแดงหืดบุกเชือดโอโมเนีย 3-2 โดยฟุตบอลยูโรปาลีกเมื่อคืนที่แมนยูไนเต็ดนั้นบุกไปเฉือนชนะโอโมเนียที่ไซปรัส 3-2 จากมาคัสแรชฟอร์ด 2 ประตูและอองโตนี่มาซิยาลอีก 1 ประตูนั้น แต่รูปเกมนั้นก็มีข้อผิดพลาดหลายอย่างมาให้เห็นซึ่งสรุปมาได้ดังนี้ นักเตะคนไหนผลงานไม่ดีก็ควรพัก โดยในเกมนี้เฉพาะครึ่งแรกนั้นแมนยูไนเต็ดนั้นครองเกมและมีโอกาสทำประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่สุดท้ายเป็นความผิดพลาดโดยเฉพาะตัวของไทเรลมาเลเซียจนทำให้ทีมนั้นเสียประตูและโดนขึ้นนำหลังจากที่เกมกับแมนซิตี้ก็แสดงความผิดพลาดให้เห็นมาตั้งหลายอย่างแล้ว และถ้ายังไม่เปลี่ยนลุคชอลงมาในครึ่งหลังมีหวังสกอร์อาจไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ น้องๆเกรงใจพี่โดมากไปจนไม่กล้าจบสกอร์ด้วยตัวเอง โดยในเกมนี้จะเห็นว่าผู้เล่นในแนวรุกของแมนยูไนเต็ดหลายคนนั้นพยายามป้อนบอลให้กับลูกพี่อย่างคริสเตียโนโรนัลโด อย่างจังหวะหลุดเดี่ยวของแอนโทนีดอสซานโตสนั้นเขากลับไม่ยิงแต่กลับส่งให้โรนัลโด แถมในครึ่งหลังหลายจังหวะผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดนั้นก็พยายามส่งบอลให้กับโรนัลโดมากไปแทนที่จะจบสกอร์ด้วยตัวเอง โรนัลโดเป็น senior มีประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรปมากก็จริง แต่บางทีน้องๆก็ต้องกล้ายิงเองบ้างนะครับ ไม่ใช่เอะอะก็ส่งให้พี่โด มาร์ติเนสกองหลังชั้นดีที่ผีแดงขาดไม่ได้ โดยเกมนี้จะเห็นได้ว่าลีซันโดมาร์ติเนสกองหลังชาวอาร์เจนตินนั้นโชว์ผลงานได้ดีเป็นอย่างมาก นอกจังหวะเกมรับที่ไม่มีข้อผิดพลาดเป็นการส่วนตัวนั้นเกมรุกเขาก็ถือว่าสร้างผลงานได้ดีจ่ายบอลสวยๆให้กับผู้เล่นแนวรุกของผีแดงได้เป็นอย่างมาก พูดง่ายๆ ถ้าลีซันโดมาร์ติเนสไม่เจ็บยังไงก็ยึดตัวจริงผีแดงยาวๆแน่นอนครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า